กิจกรรมวัตถุดิบ แดนต่างมิติวัตถุดิบอะไรเอลเอลเออน่าจะเอล <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคกดเลย สิบสองเองเหรอปะ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ เอวน้อย เอาไปฟาด เอาไปฟาด กระตุกอีกกระตุกอีกเออ แล้วก็ กดเลยโปเนียเหมือนเดิม สรรเสริญ สรรเสริญพิกมอนจัดการมัน จัดการมันในหุ่นกระป๋องเฮ้ยจะแหลกสิ จะพี่อะไรล่ะเออ เอวฟาดฟัน โอ้โหแม่งหุ่นหุ่นหุ่นมาเอ้ยไม่ใช่หุ่นดิเฮ้ยเดี๋ยวกูจะตีให้กูตีหน่อย ให้กูตีหน่อยเฮ้ยลบลบ เฮ้ยโอ้โหหลบได้สวย เฮ้ยโอ้ <coughs> เอวตีดิ ทำอะไรอ่ะเออ หุ่นแม่งตีเบาไปหน่อยหรือว่าผมใส่ของกากขึ้นไปปะ ขี้เกียจเปลี่ยนของอ่ะ <laughs> ใส่ของกากๆต่อเลย หลบครับผมหลบหลบ หลบไปดิจิทัล เอวฟาดกระบาลแค่นี้กูทำแค่นี้แล้วไม่ทำหาอะไรแต่ละวันเนี่ย เออฟาดมันฟาดมันเออเออแสดงฝีมือหน่อย ลบ อือหือ แสดงฝีมือหน่อย เออกูโดน อ๋อจบสักที หุ่นตัวนี้สุดยอดเลยว่ะ น่าจะมีตัวละครที่ปล่อย ปล่อยหุ่นมาตีแบบนี้ได้ เอาชิบหายแล้ว <laughs> จบ จบท่าดีด้วยนะ จบท่ายาก ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วย